ไปไม่ได้นะมันเส้นทึบ
อ่าฮะแล้ว <laughs> นี่อย่าไปบอกก็สิ <laughs> กำลังวางยาอยู่เลยว่ามองเส้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เห็นคนกำลังทำงานอยู่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะตรงไปเรื่อยๆนะ ดูป้ายสี่แยกให้ทันนะคะแต่ละป้ายนะเขาเตือนอะไรบ้าง แล้วคันข้างหน้าเขาตรงไปกับเราไหมที่เขาเหยียบเบรกอยู่
เออเขาเหยียบเบรกเขากำลังจะเลี้ยวค่ะมีมอไซค์กำลังจะออกมา
นี่แหละ แต่เขามาถึงเราเนี่ย
ยังค่ะตรงไปก่อนจ้า
เราก็ต้องไปต่อเนื่องของเราอะค่ะนี่แหละ แล้วก็มองตรงไว้นะคะ
ทึบไม่ได้โอเค
แล้วใช้คันเร่งต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่เราไหว
อ่าฮะ
แล้วตรงไหนเป็นเส้นประเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปซ้ายหนึ่งเลนกัน เพราะเราจะไม่ขับเลนขวานะ
ค่ะ
เพราะเลนขวาจะมีไว้แซงเท่านั้นนะคะ
โอเค
ถ้าเราเห็นแล้วว่าเรามองไกลๆเราชิดทางไหนมากไปไหม
อ่าฮะ
อันนี้ไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
เบี่ยงปุ๊บมองไกลที่สุดในเลนเราเลยค่ะ อย่ามองข้างทางเด็ดขาด รถกระบะที่จอดอยู่เขาล้ำเส้นขาวเราไหม
ล้ำนิดนึงค่ะ
คิดว่าถ้าเราจะอ้อมเข้าไปเราต้องข้ามเส้นไหมคะ
ค่อมเส้น
แล้ว คล่อมมาขนาดนี้ได้มองขวาไหมคะว่ามีเจ้าของเลนเข้ามาหรือเปล่าแล้วได้เปิดไฟเลี้ยวไหมคะว่าฉันจะขอคล่อมเธอหน่อย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่ได้เปิดค่ะ
แล้วกลับมาซ้ายได้มองมอเตอร์ไซค์แทรกไหมในกระจก
อืม ไม่ได้มองค่ะ
แล้วได้เปิดไฟเลี้ยวบอกเขาไหมว่าฉันจะเลือกเลนนี้ใหม่แล้วนะ
ไม่ไม่
โอ้มาอยู่ในชายหาดนะคะขับยังไงก็ได้ โอ้โห
เออโอเคอ่า
โอเคด้วย แล้วก็มองตรงๆนะคะ ถนนเส้นนี้แหละที่เราจะได้ฝึกเปลี่ยนเลนกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวดูขวานะในกระจกหนึ่งเลนไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวนะ เบี่ยงปุ๊บมองไกลแล้วเติมคันเร่งต่อเนื่องค่ะเมื่อเราวิ่งหนีอะไรสักอย่าง ห้ามช้าถ้าช้าคันข้างหลังที่เราดูไม่ทันแล้วเขามาเร็วก็จะเหมือนเมื่อกี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆแล้วก็มองยาวไปข้างหน้าอ๋อถนนตรงยาวฉันไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะดูซ้ายอีกเลนไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
พอเบี่ยงปุ๊บมองไกลไปข้างหน้าเลยค่ะสุดสะพานตรงนู้นเลยค่ะแล้วมันจะเห็นว่ารถเราเกินเลนไปหรือเปล่า จากขวามาซ้ายเราช้าลงได้เพราะอนาคตอาจจะเจอรถออกจากซอยแถวเวสเกตอะไรอย่างเงี้ย แต่จากซ้ายไปขวาค่ะต้องใช้ความเร็วเพราะเลนขวาเป็นเลนที่ใช้ความเร็ว
ค่ะ
ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
ได้อยู่
เพราะเราเนี่ยให้เส้นมาสะกดเรา
อือหือ
แต่เราไม่ได้มองยาวไปข้างหน้าขับรถห้ามเกร็งหัวไหล่นะให้ทิ้งน้ำหนักที่ข้อศอกนะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนขวาหนึ่งเลนในกระจกไปได้ไหม
ค่ะ ไปได้ค่ะ
เนี่ยค่ะพอเบี่ยงปุ๊บมองอนาคตเลยค่ะแล้วเติมคันเร่งไปด้วยเพราะเราไปเลนที่เขาใช้ความเร็วแล้วอย่าจ้องรถสวนนะแล้วก็อย่ายกคันเร่งนะคะห้ามทำใจบนถนนจริงเด็ดขาด นี่แหละ งงไงมองในกระจกชีวิตไม่เคยโล่งขนาดนี้วะ
<laughs> ใช่
อย่างนี้ก็ทำได้สิวะ แล้วถ้าเป็นรถจริงๆเนี่ยจะทำยังไง
ใช่ ใช
นี่แหละฝึกให้กล้ามเนื้อมันโอเคก่อนว่าถ้าเราจะ
่
take ตัวต้อง take แบบไหนแต่วันหนึ่งพอเราเห็นแล้วเอ้ยฉันทันคันนี้ว่ะเราจะได้ไม่ต้องเคอะเขินว่าตัวเองเอียงไปจะออกนอกเลนไหม
อืม อืม อืม
นี่แหละเดี๋ยวขอเปลี่ยนซ้ายหนึ่งเลนนะคะในกระจกซ้ายไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
เบี่ยงปุ๊บมองอนาคตเลยค่ะ อย่ามองพื้นเด็ดขาดนะมองไกลๆตรงนี้เจอสะพานเราปล่อยคันเร่งก่อนแต่ไม่ต้องแตะเบรกนะ พอรถเริ่มลงจากสะพานนะคะเราใช้คันเร่งต่อเนื่องได้แบบนี้จะนุ่มนวลกว่า ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหม อยู่กับตัวเอง
ใช่ใช่
ถามอยู่นั่นเนี่ยชิดทางไหนมันคืออยู่ในเลนเลยเหรอแล้วก็มองไกลไปข้างหน้านะคะ
ใช่ใช่ อ่าฮะ
เดี๋ยวข้างหน้าให้สังเกตป้ายจราจรด้วยตัวเองนะเป็นป้ายเตือนสีเหลืองเราจะเลี้ยวซ้ายที่สามแยกหน้ากัน ก่อนจะเลี้ยวซ้ายสิ่งที่ต้องระมัดระวังตัวเองก็คือมือใหม่อ่ะชอบดึงรถออกขวาเพราะกลัวซ้ายจะเบียด
อืม
ซึ่งถนนหลักเราทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเราเกินขวาไปเดี๋ยวกระจกเราค่ะ
ผิดเลน
จะโดนคันอื่นเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่ามองตรงพื้นนะ
อือหือ
ไกลๆเหนือศีรษะมีป้ายเหลืองๆไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเราชิดทางไหนมากไปไหมตอนนี้
ตอนนี้เราขวาไป
เอ๊ะทำไมเรารู้ทุกอย่างเลยอะ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย แล้วเส้นที่ล้อโดนสั่นๆนี่หมายความว่าไงคะ
ให้ลดความเร็ว
อ่านป้ายหรือว่ารู้จักความหมายของเส้นคะ
รู้กับจากความหมายของเส้นอืม
แล้วลูกศรตรงพื้นเขาบอกให้เราตรงไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ต้องเลี้ยวขวา
แต่จริงๆถนนมันทำผิดอะค่ะลืมลบเส้นแค่นั้นเอง
อืม อืม อ๋อ
พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะเห็นด้วยตาตัวเอง
ใช่ถูกต้อง
แบบนี้แหละเราก็มองตรงก่อนที่เราจะเลี้ยวค่ะว่าเราชิดทางไหนมากไปไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเราตัดสินใจจะเลี้ยวนะก่อนเริ่มหมุนนะคะเช็คกระจกซ้ายมอเตอร์ไซค์แทรกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางทีมีไฟเลี้ยวเขาก็แทรกนะคะ
อือฮึ
แล้วความเร็วเขาแนะนำไม่ควรเกินเท่าไหร่นะก่อนเลี้ยวแล้วมองตรงตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหม
30ค่ะ เราชิดขวามากไป
นี่แหละ เนี่ยเราดูในซอยเราไปได้ยังแล้วก็ปล่อยเบรกให้หมดค่ะปล่อยเบรกให้หมดแล้วก็เลี้ยวห้ามนิ่งบนถนนอย่างนี้นะแล้วก็มองยาวๆค่ะถ้ารถจะนิ่งเติมคันเร่งเบาๆแล้วมองไกลไปข้างหน้าอย่ามองเส้นเด็ดขาด
อือฮึ
นี่แหละไอเลี้ยวยากที่สุดก็คือไอ้พวกหักศอกเนี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้เราล้ำเลนทางไหนมากไปไหม
ซ้ายซ้ายซ้าย
ถ้าเราไรเดอร์มาคู่กับเราล่ะคะ
โดนแล้วค่ะ
โอเคเราตีกรอบไม่ได้ไปส่งแล้วสินะ
<laughs>
พันท้ายนรสิงห์เขาบอกอีกกี่กิโลค่ะ
สี่ค่ะ
โอเคพระรามสองล่ะคะ
12ค่ะ
แล้วพันท้ายนรสิงห์ล่ะคะ
สี่
ทำซ้ำซ้อนทำไมก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ไฟเหลืองกระพริบสองกระพริบเลยตรงนี้มีนักเรียนเลี้ยวแค่สองแบบค่ะ
อืม
ไม่ไปหารั้วก็ล้ำเส้นเหลืองไปเลย
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นคุณพี่จะเป็นคนแรก
อืม อือฮึ
ที่อยู่ในเลนได้หลังจากที่คุณณัฐสอนมา
จ้ะ
2,000 กว่าคน
ใช่
นี่คือความคาดหวังนะคะแล้วขวามือมีใครจะสวนเลนกับเราไหมคะ
จ้ะ ไม่มีค่ะ
เลี้ยวอะค่ะไม่ต้องเร็วมากก็ได้แต่ต้องต่อเนื่องนะห้ามนิ่งไปเลยใช้สายตาให้ถูกต้องนะคะเนี่ยมองตรงมองขวาสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเท้าควรจะ standby ที่เบรกนะคะ นะคะ แล้วลองปล่อยเบรกขึ้นมาแบบไม่ต้องใช้คันเร่งแค่ปล่อยเบรกให้หมดนะคะ แล้วเรามองไกลๆเราชิดทางไหนมากไปไหม
อืม
นี่เราล้ำเหลืองไหม
เด่นนิดนึง
นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ทันไหม
ทันค่ะ
แล้วก่อนเลี้ยวเราชิดทางไหนมากไปไหม ไม่ตอบด้วย
ขวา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 
แล้วมอเตอร์ไซค์แทรกได้มองไหม
ไม่ได้มองโอเค
แล้วเราจะกินเส้นเหลืองยัง แล้วถ้าเลี้ยวแถวบางใหญ่แล้วเรามางับอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ถูกค่ะอืม
เนี่ยไอ้นี่มันยิ่งกว่าหักศอกเห็นไหมกลับมาที่เดิมแล้วดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
เพราะฉะนั้นต้องทำได้ดีกว่าเดิมถูกไหมเพราะครั้งที่สองแล้วนะคะ
ซ้ำแล้วอืม อืมซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ตอนนี้นิ้วชี้ไม่เป็นไรหรอกนิ้วโป้งนิ้วชี้มีอาการแทนแล้ว เนี่ยถ้าต่อเนื่องด้วยความเร็วประมาณ30ได้แถวเนี้ยเราจะเก่งไปเลย คือนี่แหละใช้สายตาให้ถูกต้องนะคะแล้วเราจะรอดไกลๆมีใครจะสวนเลนกับเราไหม
ไม่มีค่ะมีคันนู้นไกลมาก
นี่แหละถ้าเราเห็นแต่ไกลอ่ะเวลาเขาโผล่มาจะได้ไม่ต้องตกใจก็อนาคตมีคนจะสวนเลนกับเราแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่แหละมองตรงมองขวาอย่างเงี้ยค่ะอย่ามองพื้นเด็ดขาด รู้สึกว่าจะล้ำต้องคลายพวงมาลัยกลับมานะให้คิดว่ารถสวนกับเราตลอดเลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องซื้อเวลาให้รถบรรทุกเขาสวนมาก่อนเดี๋ยวสังเกตทุกคนนะกับเส้นเหลืองนะคะ
อ่าฮะ
เห็นไหมเขาเฉียดเส้นเหลืองมาเนี้ยยิ่งรถบรรทุกยิ่งเฉียด
อืม อืม
ทำไมเขาอยู่ในเลนไม่ได้เพราะเขาไม่ชะลอความเร็ว
อืม อืม
นี่แหละขับรถเป็นอย่าคิดว่ารักษาสิทธิ์นี่มันเลนชั้นอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ไม่รอดค่ะ
อืม อืม
เนี่ยมองตรงมองซ้ายไกลๆค่ะมองยาวๆอย่ามองพื้นนะถ้ารถจะนิ่งปุ๊บ ดีนะไม่ค่อยเป็นรอบเมื่อกี้
อื
<laughs> ไม่งั้นลงน้ำไปแล้วเนี่ย
ม อืม
ขวาไกลๆมีใครมาไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรียนมาจะเริ่มมีกำลังใจหน่อยพอเรียนไปมันจะเริ่มท้อแล้วรู้สึกว่า
อืม
ทำไมว่าที่เดิมๆยังทำไม่ได้สักที
อืม
นี่แหละค่ะเราต้องทำซ้ำๆอ่ะมันถึงจะเก่ง ตอนนี้เรานิ่งไปไหม
นิ่งไปนิดนึงค่ะ
แล้วเราล้ำเส้นทางไหนมากไปไหมตรงนี้สังเกตตัวเองไหมเลี้ยวเหมือนเดิมเลยค่ะขวาแล้วก็กระแทกซ้าย
จ้ะ อืม
เดี๋ยววันนี้เห็นคลิปตัวเองก็จะได้เห็นภาพนะคะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้นั่งเอียงไปทางคุณครูเยอะไปไหมคะบอกไม่ใช้เดี๋ยวไปคืนเซลล์แล้วนะ <laughs> แล้วก็มองยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเรานิ่งไปไหมตอนนี้
อือหือ นิ่งไปค่ะ
เอาเรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นโค้งซ้ายนะแต่ขวาจะมีแยกที่รถมาได้ก็ต้องระวังแต่ถ้าไกลๆเห็นใครจะสวนเลนมาต้องชะลอก่อนนะเพราะบางทีเขาคิดว่าไม่มีใครอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
ก็ตัดเลนเราอีก เนี่ยแล้วลองปล่อยเบรกให้หมดค่ะไม่ต้องกดเบรกไว้ยกปลายเท้าให้หมดใช้แรงที่เหลืออย่างเงี้ยค่ะพอแรงมันจะหมดปุ๊บเราจะได้เร่งตอนที่เราเริ่มคืนพอดีมันจะได้ต่อเนื่อง
อืม
เนี่ยป้ายเจออะไรก็ต้องระมัดระวังดูสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือแยก ค่ะ
เราอยู่ยาวกัน5 ชั่วโมงเพราะคุณครูชอบสอนอยู่เป็นเพื่อนคุณอะนะ
ค่ะ
นั่นแหละ
นักเรียนก็ชอบเรียน
นั่นแหละค่ะแต่นักเรียนจำอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้ <laughs> มันทำได้อย่างทีละอย่างอ่ะ
งั้นเลิกขับรถ
โอเคจำ
นะเพราะขับรถต้องทำได้หลายอย่างสุดท้ายแล้วอะเจอเสียงแตรเรากระทบหน่อยเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ใช่ใช่บางทีเราบีบแต่เพื่อเตือนเขานะ
เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้เลยแตร
แต่เขาอืมเขา
มันอยู่ที่เจตนาที่เขาจะคิดว่าเรา แล้วได้มองดูมอไซค์ซ้ายไหมคะ
ไม่ได้ดูเลย
ซึ่งถามว่าจริงๆอะ
เออเนี่ย มันยังไม่ auto เนอะคุณเนาะจริงๆแล้วมันควรจะต้องดู
มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ก็คือเราต้องเอาตัวรอดแต่ในถนนจริงอะค่ะเราทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม อืม
เราจะต้องชะลอให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราชะลอได้เมื่อกี้ค่ะ
อืมอืม
แต่ก็ไม่เบรกกระทันหันจนเกินไป
อืม นกจะเอาไปด้วย
มีกรรมกับนกคันนี้
จะเอานกไปด้วย
นี่แหละถ้าเมื่อกี้อะค่ะเป็นในแถวหน้าเวสเกตมอเตอร์ไซค์แทรกมาปุ๊บเราเห็นแท็กซี่มันเบี่ยงมาอย่างเงี้ย
อืม โดนละ
เราก็กระแทกเขาแล้ว ทำไมต้องมีความรับผิดชอบต่อมอเตอร์ไซค์เยอะๆถึงแม้เขาจะขับไม่ดีก็ตามเขาเจ็บกว่าเราเยอะ
อืม อืม
และอีกอย่างพอฝนตกแดดออกน้ำท่วมเราก็ให้เขาบิดมาส่งของเรานั่นแหละ
อืม
เอาความเสี่ยงภัยไปโยนให้เขา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างเงี้ยค่ะรถบรรทุกคันนั้นจอดหรือขับอยู่ค่ะ
จอดค่ะ จอดค่ะ
เราเคยตามเขาทันไหม
อืม
นั้นรถบรรทุกคันนี้แหละค่ะกับคุณครูเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาจอดหรือขับอยู่ค่ะ เราเคยตามเขาทันไหม
เราเคยตามเขาทันไหมคืออะไรอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดเขาจอดอยู่เราจะต้องใกล้เขาเรื่อยๆแล้วถูกไหม
อ่าฮะอ๋อเขาขับอยู่
แล้วนี่เขาจอดหรือเขาขับ ไม่ค่อยปกติแล้วเราเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่เขาขับอยู่เพราะว่าเขาห่างเราไปเรื่อยๆเออ
บอกรถจอด ใช่ระยะมันคงที่เสมอ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยแหละค่ะซึ่งมือใหม่จะประเมินไม่ค่อยได้
อืมอืม
ก็จะรู้สึกว่าจะตามแต่คันเนี้ยเอ้ยมันจะถึงตรงนั้นเราจะได้หลบเขาอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่เรากำลังไปด้วยกันอยู่
อืม อืม โอเค
อย่าจ้องรถสวนนะคะล้อเขาอยู่ในเส้นเหลืองไหม
อยู่ค่ะ
ดังนั้นไม่เกี่ยวกันเลยค่ะแล้วก็มองที่รถบรรทุกอ๋อรถบรรทุกเขาเลี้ยวซ้ายเอ๊ะข้างหน้าเราต้องเลี้ยวด้วยไหมนะ
อืมข้างหน้า
มีป้ายเหลืองๆเยอะแยะเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นไหมบางทีปัญหาก็มาไม่ถึงเราหรอกแต่เรากลัวไปเองก่อน
อืม อืม
ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
ถ้ามองไกลไปข้างหน้า
ไม่ค่ะ
โอ้ยึดมั่นถือมั่นมาก
เออใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้เพิ่งจะกลับมาอยู่ในเลนเมื่อกี้ขวาไปนิดนึง
หนู <laughs>
ไม่ใช่ทำไมแล้วรถบรรทุกเข้าไปตลอดไหม
ค่ะไปตลอด
หรือว่าเขาช้าลง
เขาช้าลง
เห็นไหมเขาก็สวนกับรถใหญ่เหมือนกัน
อืมค่ะ
ต้องดูคีย์ก่อนว่าเฮ้ย
แล้วเราจะไปเราตรงไปหรือเราซ้าย
เราต้องโค้งซ้ายค่ะอันนี้เราห้ามนิ่งนะต้องขับไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
บังคับ อืม
อย่าไปจ้องมองเขานะถ้าจ้องเขาเราจะเข้าไปหาเขาเลยนะคะ
อืม
นี่แหละแล้วก็มองซ้ายมีใครจะสวนเลนกับเราไหม
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้อยู่ในเลนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราชิดทางไหนมากไปไหม
อันนี้ต้องซ้ายไปหน่อย
เราต้องแตะเบรกด้วยนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวลองดูนะอ่ะปล่อยเบรกให้หมดเลยค่ะอย่าไปเหยียบมันไว้แล้วใช้แค่พวงมาลัย แอบเหยียบเบรกทำไมคะ
อ่า
เห็นไหมแค่เราปล่อยเบรกไอ้ที่เขาบอกเร่งไปเหอะในโค้งเร่งไปอ่ะมือใหม่ยังทำไม่ได้นี่แค่เราปล่อยจากแรงเหวี่ยงที่มันมีนะไม่ได้เร่งเลยยังเอาไม่อยู่เลย
เออ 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 อืม อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะทำไมต้องให้สะสมความเร็วมาเล็กน้อย
อืม
พอเราเหวี่ยงในโค้งปุ๊บปล่อยเบรกนิดๆนะคะมันจะได้พารถไปได้โดยที่ไม่ต้องกดคันเร่ง
อืม
อันนี้หายใจไม่ออกเพราะเครียดหรือว่าเพราะแมสบังจมูก ระมัดระวังเนี่ย
อืม
ดูเขาทำยังไงเราก็ทำตามในการขับรถอะดูได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องความระมัดระวังอย่างเงี้ย เนี่ยแม่ป้ายขึ้นสนิมก็ต้องดูเห็นไหมเป็นขวาแล้วต่อด้วยซ้ายอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ โค้งอืม
อันนี้ก็ยังมาแรงเกินไปสำหรับอีเนินเล็กๆตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะพาออกไปพระรามสองเพื่อไปเลี้ยวแยกวัดไอ้ยาใจกันพอดิฉันไม่เห็นทุกคน ทำไมคุณต้องเซ็ตผมด้วยคะ อันนี้ถือว่าเป็นคนที่เหนือความคาดหมายก็คือมองซ้ายแต่โค้งขวาได้
อืม
เมื่อกี้พี่ไปมองรั้วแต่พี่โค้งตรงนี้ได้พี่เก่งมากเลยพี่รู้ไหม
เออ
ไม่มีใครก็ทำได้หรอกค่ะอย่างเงี้ย
เหรอ <laughs> เอ๊ะอันนี้ชมหรือประชด
ใช่ ชม คือมันแบบบางทีเราก็งงกับสิ่งที่นักเรียนแต่ละคนทำ
เออ
มีใครสวนเลนกับเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าจุดบอดค่ะ
อ่าฮะ
น้องดำมาไหม
น้องดำมาน้องดำมา
อย่าล้ำไปหาน้องดำนะเพราะน้องดำก็จะล้ำเราอยู่
อือฮึ อืมโอเคไม่ล้ำ
แล้วเราล้ำซ้ายอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์รอดไหม
ซ้ายเออไม่รอด
โอเคเราไม่นี่แหละค่ะต้องอยู่ในเลนตัวเองให้ได้ 100% ทำไมคุณนักการันตีว่าถ้าพี่เลี้ยวในเนี้ยอยู่ในเลนได้ทุกที่เลี้ยวได้ถนนเนี้ยมันแคบ
อืม
มันสร้างมาไม่ได้มาตรฐานเห็นไหมพอทางตรงเราเทคความเร็วได้แล้วเพราะเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ยากไม่ใช่ทางตรงแล้ว
ค่ะ อืม อืม
ทุกครั้งที่เราต้องใช้พวงมาลัยพร้อมกับเท้าอะค่ะก็คือคันเร่งบ้างเบรกบ้างอะ
อืม อืม
นี่แหละที่มันจะเหนื่อยสำหรับมือใหม่ และอีกอย่างหนึ่งอย่าเห็นว่าคนหนึ่งเขาขับเก่งไปดูก่อนว่าเขาขับมาแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปี
ค่ะ อืม อืม
หลายคนบอกว่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยู่วันที่หนึ่งในการเริ่มอะไรอ่ะอย่าไปมองวันที่100ของคนอื่น
อืม ค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะท้อนะคะ
จริง
แต่ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้โอกาสตัวเองบอกไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ทำไมรู้ว่าเลี้ยวขวา
เพราะป้ายมันบังคับเลี้ยวขวาหรือเปล่าคะ
โอ้โหสุดยอด
มันไม่มีไปซ้ายไปขวามันมีขวาอย่างเดียว
นี่ แล้วซ้ายไปไม่ได้เลยใช่ไหมไม่มีถนนเลย
มีได้ไปได้แต่ว่ามันบังคับเลี้ยวขวา
ถ้ามองขวาไกลๆเราชิดทางไหนมากไปไหมคะมองไปที่เต็นท์ตรงนู้นนะคะ ล้อหลังเราเหยียบเส้นเหลืองไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมกะได้ถึงล้อหลังขนาดนี้คะเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วตรงพื้นถ้าเป็นตะปูนี่เราเหยียบได้ไหม
อ่าอยากได้
ทำไมเราหลบได้อะ
เออเราเปลี่ยนได้หน่อยนึง
เอ้าอยู่ดีก็ทำได้แล้วถ้านิ่งขนาดนี้บางใหญ่เขาเข้าใจเราไหม
อืม ไม่เข้าใจค่ะ
ข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวขวานะคะเหมือนพี่รถบรรทุกเลย
ค่ะเลี้ยวขวา
เห็นไหม ใช่ค่ะก็คือข้ามสองเลนเหมือนเดิม ถ้าเลี้ยวตรงนี้คล่องอะค่ะเลี้ยวออกจากซอยบ้านตัวเองก็จะง่ายขึ้นเพราะมันข้ามแค่เลนเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่ในเลนตัวเอง 100% นะเพราะบางทีทางนู้นเขาเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็กินเส้นเหลืองเราเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ลองกะระยะเหมือนเดิมนะอย่ามองข้างหน้าว่าเราล้ำเลนไหมแต่ให้มองไปทางขวามันก็จะรู้สึกถึงหน้ารถไปเอง
อือหือ อือหือ
อย่ามองไปบนสะพานอย่างเงี้ย แล้วก็มองข้างหน้านิดนึงเราขยับไปอีกได้ไหม
อือหือ
แล้วก็มองไปบนสะพานดูข้างหน้านิดนึงเราไปได้อีกไหม
อือหือ
แล้วคันสีแดงเนี่ยเรากล้าตัดหน้าเขาไหม
ไม่กล้าค่ะ
แล้วเขามาทางเราไหม
ไม่มาแล้วค่ะ
ตอนเนี้ยหนึ่งเนี่ยสองเลนเราไปได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ
มีมอไซค์มา
เร่ง ไปเบา
ไม่เกี่ยวอะเหรอ
แล้วมองบนสะพานอยู่เลนขวาบนสะพานได้ค่ะมองแค่บนสะพานแล้วเราจะรอดอย่ามองเส้นนะมองบนสะพานไว้
อืม
เนี่ยตัวเองมาทางนี้แล้วก็เป็นเส้นทึบหลาวนี่แต่ถ้าก็มาเลนซ้ายเนี่ยนะเดี๋ยวก็ชนตูดเรา นี่เลี้ยวเหมือนเดิมเลย
เอา เออใช่
ใช่ถ้าเกิดพี่เลี้ยวจากบ้านตัวเองแบบนี้ค่ะเราก็จะเบียดมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงข้างคลองชลประทานตรงนั้นอ่ะ
อืม ไป
รู้สึกว่ามันกว้างไปไงทำใจไม่ได้พอแคบไปก็ขับไม่ได้เหมือนกัน
อืม เออ
หาปัญหาให้ตัวเองตลอดมือใหม่จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนแถวเนี้ยไม่มีใครบีบแตรไล่แน่นอนเพราะเขารู้ว่าน้องๆอะค่ะมาฝึกกันเยอะ
อ๋อใจดี
แต่ถ้าเป็นที่อื่นพี่โดนแล้วไหม
อืม
ป้ายด้านซ้ายเขาบอกระวังรถเข้ามาร่วมก็คือใต้สะพานที่เราไปกลับกันมานั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เราชิดทางไหนมากไปไหม
ตอนนี้ซ้าย
คิดว่าคันนี้เร็วกว่าคันนู้นไหม
อืมเร็วกว่า
เพราะฉะนั้นต้องเว้นช่องว่างเผื่อเขาสาดซ้ายมาอยากจะแซงคันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ขอขวาหนึ่งเลนใช้คันเร่งไว้ด้วยนะหลังแท็กซี่เราตามไปได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็มองตรงก่อนให้เห็นป้ายทะเบียนแท็กซี่ก่อนนะเราถึงจะเบี่ยงได้ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปข่วนท้ายเขาเนี่ยเรามองตามแค่แท็กซี่เลยค่ะถ้าเราเริ่มห่างใช่ไหมต้องเติมคันเร่งตามเขาค่ะ
อืม
ถ้าเริ่มห่างแสดงว่าเราเริ่มมาเป็นจุดที่รั้งไอ้คันข้างหลังที่ตามมาแล้วเหมือนเราเป็นอะไรสักอย่างมาขวางแม่น้ำอยู่เงี้ยไม่ได้นะคะแต่มันจะยากแหละเพราะในชีวิต
อือหือ
ถ้าทำได้อะจนถึงอายุ70แล้วพี่ยังขับอยู่อะไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอนแต่จะเป็นไมเกรนแล้วก็โรคเครียด แค่นั้นนะคะ
อันนี้เรา
กลับรถเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่ดีๆอะนะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแจ้งทุกคันว่าทำไมเราถึงช้าลงในเลนขวาอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็ลองเตรียมรถเตรียมเลนให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณณัฐขอสวดคาถาหลวงปู่ดูแป๊บนึง รอบนี้จะให้ยูเทิร์นด้วยตัวเองนะคะสมมติไม่มีใครมาด้วยเลย แล้วก็อยู่ในเลนให้ได้ 100% นะเพราะฝั่งซ้ายคิดว่าเข้ามาเร็วมากนะคะ ถ้ากลับรถใต้สะพานได้อะยูเทิร์นบนเกือกม้าไม่ยากและเพราะวิถีพวงมาลัยคล้ายๆกันนะคะ
อืม
อันนี้คือว่าเราจะฟึบไปเลยไหม
ไม่ค่ะ
แล้วก็เอาแค่ตัวเรานะพอตัวเราเริ่มเลยมุมที่เรากลัวจะเบียดอะค่ะให้เราหยุดนิ่งๆได้เลย แล้วตอนนี้เราเห็นฝั่งตรงข้ามไหม
เห็นค่ะ เห็นเนาะ เห็นแค่สองคันเนี้ย
เพราะฉะนั้นไม่เห็นอนาคตว่าเราจะตัดไปได้
อืมไม่เห็นใช่แล้วตัดไม่ได้
ข้างหลังต้องรีบถามเห็นเนาะเอาดีๆแกคิดดีๆแกคิดอีกทีแกเห็นเนาะฉันยังไม่เห็นเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยเหงื่อออก ไม่เห็น
ชอบ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วต้องไม่เห็นแล้วกล้าไปไหม
ไม่กล้า
นี่แหละเขาเรียกว่าจุดบอดค่ะยิ่งคันโตกว่าเราอย่างเงี้ย
อืมโตมากข้างหลังไม่มีคนตาม
เห็นไหมเนี่ยมันคันนั้นนะคะเขารอให้ตัวเขาอะตำแหน่งคนขับเลยมาก่อนเขาถึงจะหมุนมันจะได้ไม่เบียด
อืม โอเค อันนี้ยังไปไม่ได้
แล้วหลังกระบะตู้ทึบที่ว่าเราอ้อมตามเข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วในโรงงานมีใครออกมาไหม
ไม่มีค่ะ
นั่นแหละ เนี่ยเราก็ปล่อยเบรกแล้วก็เติมคันเร่งเบาๆค่ะอย่าไปมองเขาแล้วนะมองทางนู้นค่ะมองทางนู้นมองหาอนาคตตัวเองแล้วก็เร่งไปด้วยค่ะเร่งไปด้วยเร่งไปนิดๆแล้วมองไกลๆค่ะ
แหมเพื่อนต้อง
เนี่ยมองกระบะขาวไว้แล้วคือร้อยทันมองแค่กระบะขาวค่ะเดี๋ยวมันมาเองมองกระบะขาวไว้นั่นแหละพอล้อตรงปุ๊บค่อยเทคตัวเองไป นี่แหละเนี่ยบางทีเรารู้นะรถมันเอียงขวาแต่มือก็ไม่ยอมดึงมาให้อ่ะแต่ตัวนี้ดึงมาแล้วนะคะเอาไปอยู่ตรงกลางนะ
เออตัวเอียงไปแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปกับ